ใหญ่ไปเอาตัวมาค่ะ
คนไหนจะทำหนูลูก
ร้านนี้เด็ดหรอ
มึงอร่อยจริง
ไม่เล่น
ไม่เล่นจริง
ไม่เล่น
เส้นดีจังเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สำหรับแดกหน้าโรงซีซั่นนี้นะคะเป็นซีซั่นที่สี่แล้ววันนี้เราอยู่ที่หน้าโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงห์สิงห์ทางเสนีค่ะ
เขาพูดชื่อโรงเรียนเหมือนเขาเป็นศิษย์ที่เลยนะ
ก็สิที่นี่และเขาเปิดโรงเรียนสอนกวาดวิชาตรงนี้
ใช่ค่ะ
และสถานผลิตเครื่องสำอางอ่ะเขาบอกที่มีร้านเด็ด
แต่เราต้องมาหาเด็กๆแถวนี้ให้แนะนำเราเพราะเราก็ไม่เคยมา
วิจริงมันง่ายคอนเทนต์เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
ใช่เออได้กลุ่มแรกเลยนี่ฉันเห็นแล้ว
ไหน
ไป
อ่ะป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 ะสวัสดีครับ
สวยมากนี่คือดาวโรงเรียนหรือเปล่า อ่ามมอะไรนะคะมห้าแล้วนะคะร้านอะไรที่แบบ
พี่หนุ่ม
เด็กๆที่เด็กโรงเรียนบดินทร์ชอบไปนั่งกินกันหลังเลิกเรียน
ร้านนู้นเลย
ร้านอะไรอ่ะ
ร้านป้าจุ๋มค่ะ
ป้าจุ๋มขายอะไรอ่ะ
ขายพวกไก่ทอด
อ๋อเหรอ
โอ้ยเออจริงๆนะเวลาเลิกเรียนเราก็ชอบกินไก่ทอด
ข้าวยำไก่แซ่บมีเทริยากิอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดพูดถึงพวกเรื่องอาหารแบบวีแกนล่ะ
เออ นี่ตรงนั้นเลยนะ
แถวนู้นมีซุกี้โรอยู่ค่ะ
อ๋อ
โอ้ยสุกี้โรน้องๆบอกว่าหน้าโรงเรียนบดินทร์เดชาเนี่ยมีสุกี้โรซึ่งพวกเราเนี่ยต้องการที่จะไปชิมกันถูกไหมคะ อ้าว
ร้านอื่นถามแต่ละคนดีกว่าแล้วแต่ละคนมีที่ที่ชอบตรงไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ก็อยู่แค่ป้าจุ๋มค่ะ เพราะว่าเลิกเรียนเดินมาถึงแล้วก็ถึงเลยอยู่หน้าประตูเลย
อ่าต่อมาต่อมา
โอเด้งร้านนี้ก็อร่อยค่ะ
อ่าอ่ะค่ะ
ของหนูป้าจุ๋มเหมือนกันแต่ว่าหนูมีเมนูพิเศษ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยากรู้เปล่า
ไม่บอกหรอกว่าเป็นเมนูพิเศษไง
มาม่าไข่เค็มไก่ทอดใส่เห็ดทอดราดน้ำสัตว์งาค่ะ
โอ้มันรูเวอร์จังเลยอ่ะ
อร่อยมาก
ป้าจุ๋มพาไปไหมงั้นไปเลย
อ่ะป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 ะเหมือนครูใหญ่เดินเข้าโรงเรียนเลยอ่ะเนี่ย
อุ๊ยป้าจุ๋มไม่เจอนานมาก
รู้จักเขา
ยังสวยเหมือนเดิมเลยสวยเหมือนเดิมเลยน้องๆบอกว่ามีร้านมีอะไรที่แบบว่าเด็ดมาเป็นเมนูที่เรียกว่า secret แบบสุดๆเลยนั่นก็คือ
เมนูน้องคนนี้อันหนึ่งงงและงงและทำไม่ถูกงงและ
ร้านป้าจุ๋มจริงหรือเค้ก
เค้ก ไม่เข้าไปไม่เข้า
เวลาหนูเลิกซ้อมใช่ไหมหนูเลิกซ้อมอะไร
ซ้อมอะไรอ่ะ
ซ้อมวงโย
เอาไปเด็กวงโย
อันนี้เล่าหรือกูอ่ะ
นี่นะคะ
อ่ะขอชื่อหนึ่งอีกทีนึงสิ
มาม่าไข่เค็มใส่เห็ดทอด ไก่ทอดราดน้ำสัตว์งาค่ะ
อ่าพี่ใหญ่ทวน
คือการ present น่ะเป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้กมากเลยอ่ะ มันไม่สุดเกรทอดเป็น secret สตรอเบอรี่ชีสเค้กชิมหน่อยบอกว่าเด็ดเป็นเมนูของน้องออม
มึง
อะไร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 
ไม่เล่นจริงไม่เล่นไม่เล่น
มึงอร่อยจริงไม่เล่น
เออจริงมามาม่าสาบานร่วมสาบาน
อ่ะเนื้อไก่อ่ะ
ตอบแทนทุกคนโดยการ
อืมไม่เล่น
อร่อยอร่อยอืมอร่อยเนาะเส้นดีจังเลยอ่ะ
อ่ะก็ขอบคุณน้องออมมาก
ขอบคุณนะคะอร่อยมาก
วันนี้พาเรามากินกับเมนู
น้ำสลัดน้ำสลัดออมไก่ทอดเส้นจำไม่ได้เลยยาวเกิน
อันนี้เป็นอันนี้เป็นคนที่คิดขึ้นมาเองหรือว่าป้าแนะนำหรือว่ายังไง
โอ้ย
คิดเองแต่ป้าทำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องออมด้วยนะ
แกไม่พอหรอกดูสิมีอีกเต็มเลย
พาพวกพี่ไปมามามา
พาไปหน่อยพาไปหน่อย
อยู่ไหนน้องทำอะไรพี่คะไม่เปิดจริงปะเนี่ยไหนคะไหนคะไหนคะ
ทางนี้ค่ะมาทาง
ไหนร้านไหน
ไหนร้านไหนร้านไหน
ทำอะไรกันนี่พวกแกงโบขาวนี่หรอร้านนี้เด็ดหรอ
เด็ดมาก
ไหนเมนูไหนเด็ดบอกมาทีหนึ่งอย่าง
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านไม่ใช่เหรอไม่ใช่หรอ
ไหน
เนี่ยเรามาปุ๊บป้าเขารีบปิดเลยนะดูดิ
เอาปูอัดปูอัดแม่ปูอัด
เอาเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทอง
แม่ใครกินร้านนี้บ่อยบ้างเอาขอคนนึงมามาโยชิโยชิโยชิชื่ออะไรคะชื่อเมฆชื่อเมฆอ่าน้องแม่มาทานร้านนี้บ่อยไหม
ไม่
ครั้งแรกครั้งแรกด้วย
ชอบการตอบนะ
อะไรที่สั่งบ่อยลูกชิ้นชี
อ๋อลูกชิ้นชี
เต้าหู้ชีส
อันนี้หรอ
อ่ะพี่ยักษ์ชิมเลย
พี่ใหม่มาชิมหน่อยเร็วอ่ะเดี๋ยวเป่าให้
มึงมันร้อนไปปะ
ดีป่ะดีป่ะดีป่ะ
อุ้ยอร่อยมาก
ดีป่ะ
โอ้
อ่ะพี่อาร์ตกินเลย
ผสมเองป้าหรือว่าสำเร็จเฮ้ยสูตรแม่เองด้วย
อืม
อุ้ย
มึงอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อร่อยจริงอร่อยเลยอ่ะเออว่ะ
เอาละครับเราเลย confirm เลยนะครับว่าอร่อยจริง
อุ้ยอ๋อทำเองหมดเลยเหรอคะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะ
แกแล้วใครจะพาฉันไปกินสุกี้โลอ่ะ
เดินหา
หากลุ่มใหม่
บ๊ายบายค่ะ
วันนี้เลย
ไม่เหมือนลูกมาหาแม่เลยอ่ะ
เออ
นี่
อย่าเพิ่ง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 แจ้งความ
พาพี่ไปกินสุกี้โลหน่อยดิร้านขายสุกี้โลอยู่ไหน
กิโลอยู่ไหน
หนูไม่รู้
อ้าวไปแล้ว
มา
พาไปหน่อย
แล้วเขาทำ vlog ของเขาด้วยนะ
อะไรนะทำ vlog ด้วยเหรอ
เออ
ไม่ vlog วีเหรออะไรอ่ะไหนบอกรู้อ่ะ
อ้าวมาเร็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 ว
มานี่
อย่ารอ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 
ไม่หลอกแล้วนะหลอกมาสองคนแล้วนะผู้ใหญ่ไปเอาตัวมาค่ะ
คนไหนจะทำหนูลูก
อ้าวตัวลอยแล้ว
ไปยังไง
บอกวีเหรอทายแล้วคือไม่มีจริงมีจริงนะคะมือระวังรถ
เอาละค่ะก็ตอนนี้ภารกิจเราที่ตามหาร้านสุกี้โรก็คือไม่มีจริงตอนนี้เลย
ได้ไงวะแต่อีนั่นพูดแบบกูจริงจังเอาไว้น้องคนนั้นนะ
ทุกคนที่มาคุยกับเราดูจริงจังหมดเลย
แต่อันไหนจริงอันไหนอันไหนจริงอันไหนหลอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
ต้นสูงนี่มันมีอะไรวะใส่แล้วมันดีจังเลยอ่ะต้นสูงเนี่ยมาค่ะก็จะมีโรตีหน้าโรงเรียนที่พี่ใหม่เขามาเปิดแฟรนไชส์ไม่ดูสวัสดีค่ะขายยังไงคะเนี่ย
ถ้าหนูหนูขอทำเองได้ไหมคะ
ต้องล้างมือ
เป็น
ทำเป็นก็ได้ทำเป็นก็ได้ไม่ได้
เอาแล้ว แค่พลิกเฉยๆก็ได้มั้งให้พี่เขาตีให้
ให้สตีเอง
ก็ลองดูซิไป
เอาเลย
ร้านธรรมดาค่ะ ธรรมดา
อ้าวเหรอเสร็จแล้วเหรอ
No problem.
ค่ะนี่ก็เป็นเออเขาเรียกว่าเป็น อี พี ที่เรามาหน้าโรงอีกโรงเรียนหนึ่งคือโรงเรียนบดินทร์เดชา
คือ
ใช่
นะคะ
ของกินมันเยอะมาก
ครับผมของกินเยอะมาก
เอาจริงๆนะฉันเซอร์ไพรส์กับเทปตรงที่ว่าน้องคนที่แนะนำเมนูอ่ะเป็นเมนูที่น้องคิดเองแล้ว
โอ
โอ
อร่
้แล้วอร่อ้ย
อย
ใช่ร้านแรกใช่ไหม
มาก บะหมี่ไก่ทอดราดซอสงาอะไรไม่รู้
ป้าจุ๋มป้าจุ๋มเออร้านป้าจุ่มนะ
ใช่
เป็นเป็นมาม่า
ตีตีกูทำไมอ่ะอันนี้ก็เป็นโรตี
ปลาตะบะอุ้ย จะชนหน้านะใหม่ฮะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซีซั่นห้าเราจะไปไหนนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะแล้วก็ประเด็นคือว่าเมื่อกี้เราหาร้าน
หาไม่เจอหายากมาก
ไม่เจอเออร้านสุกี้โลถ้าใครที่เป็นแบบแถวนี้หรือ
คนแถวนี้
หรือเป็นเด็ก
ว่าเด็กเออ
เช่นใครบ้างอ่ะเช่นเช่นใครบ้างอ่ะแถวนี้เช่นใครบ้าง
ในในแถวนี้ ก็เด็กแถวนี้
อืม
ชื่ออะไรบ้างอ่ะ
ต้ม
คนเดียว
จี๊ด
อืมคนเดียวทำไมหรอคะ
โฮม หนุ่มใหม่อาร์ต
เออ
เออ
เม้นมาบอกเราหน่อยว่า
เต้
เม้นมาบอกหน่อยว่าอยู่ตรง
อยู่ตรงไหนเออ
บอกบอกใครบ้าง
ไหนบอกพวกกู
ไม่ไม่แม่
อุ้ยอันนี้ตัดลงนะคะ
ก็พวกเราสี่คนต้องขอฝาก อี พี นี้ไปด้วยนะครับผมแล้วก็ซีซั่นหน้านะครับผมเจอที่ไหนใครอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างด้วยนะครับกดไลค์กด
ค่ะ จ้า
subscribe กดหัวใจกดติดตาม
ไม่ต้องพูดก็ได้ไปเย้
อ่าโอเคบ๊ายบายค่ะ
อ่ะยังไม่ปิด
อ้าว
ยังไม่ปิด เปิดหนึ่งซ้ำ อ้าวยังอยู่
ก็ยังอยู่